สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังรับชม Genieza Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดวิธีการโหลดนะครับ Cookie run Kakao แล้วก็เกมเศรษฐีของเกาหลีนะครับ ก็ดูเลยครับ เกาหลีแล้วก็ต้องมี Easy O VPN นะครับ กับ Open VPN นะครับ แล้วเข้าไปใน Easy เลยครับ อันดับแรกที่เราต้องทำนะครับ เลือกเกาหลีใต้ครับ นี่ ไม่เอานี่ครับ เกาหลีใต้นี้ก็ได้ครับ โอเคครับ เอาอันที่มันไม่มีสีแดงนะครับโปรดจำไว้นี่ครับ รอนานนะเนี่ย ก็ขอรอแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไรไม่รู้ครับ ต้องรอนะครับ เกาหลีอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งก็ได้ ถ้านี่มันไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนมาก ของเกาหลีนะ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ อินโดนีเซีย เนี่ยรู้แต่เมื่อคืนผมเอาเนี่ยเลยได้เลย เย้ ไม่เป็นไรครับ เรามาเข้ามาในนี้ครับ แล้วเลือกไปที่เกาหลีใต้ครับ 3 อันเองเหรอ ปกติมันมีมากกว่า3อันไม่ใช่เหรอ ปกติเนี่ยได้แล้ว โอเคครับ เมื่อมาแล้วเราก็ เข้าครับ มันจะมีอันใดอันหนึ่งครับที่ได้นะครับ ก็เลือกนะครับ เอาอันที่ได้นะครับ อย่ามันที่ไม่ได้นะครับ จำไว้ ก็รอก่อนสักครู่ครับ แต่ ปกติมันได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องลองอันอื่นดูครับ เสียวไม่ได้นี่ครับ โอเคครับ อันนี้ได้เลยครับ เมื่อเราได้เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเข้าไปในตั้งค่าครับ พอเข้าไปในตั้งค่าปั๊บ รอสักครู่ครับ โอเคมาแล้ว เข้าไปในแอปพลิเคชันครับ พอเข้าไปในแอปพลิเคชันปุ๊บก็เข้าไปใน Google Play ครับ แล้วก็ ล้างข้อมูล cache ครับ ล้างเลย แล้วก็ออกมาครับ ลบอันนี้ไปด้วย แต่ลบไอ้2ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปใน Play Store ครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นภาษา เกาหลีแล้วนะครับ พอเป็นภาษาเกาหลีแล้วกดไปที่เกมครับ หรือว่าค้นหาก็ได้ครับ แต่ผมชอบมาในเกมมากกว่าครับ ก็จะอยู่ในฟีดยอดนิยมนะครับ น่าจะมั้ง ส่วนมาก Cookie Run เกาหลีมันไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่แบบมันก็ดีกว่าไทย นี่ครับ นานเดี๋ยววะ นั่นมันนี่ครับก็จะขึ้นมาเป็น อะไรวะ เกมเศรษฐีเกาหลีนะครับของ Kakao ครับก็ มันนะครับ แล้วก็ลงมาอีกก็นี่ครับ Cookie run Kakao นะครับ Kakao แหละนะครับ ก็เล่นได้ครับง่ายๆนะครับก็โหลดได้นะครับโหลดได้เลยอ่ะนะครับ ซึ่งภาษาอะไรก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับ รู้แต่โหลดได้ก็ดีแล้วครับ เน็ตกาก เล่นได้ไหมครับมันก็เล่นได้หมดเลยครับ นะครับก็ติดตั้งเลยนะครับก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ ดีซี อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเนี่ยครับจากแม่ง นี่ครับ จอนี้ก็รอมันโหลดไปเนี่ยพอโหลดเสร็จปุ๊บคุณก็เล่นได้ครับ ก่อนจะเล่นก็โหลด Kakao ด้วยนะครับ นี่ครับ งั้นวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ